ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับมิตซูพระราม2อีกครั้งนะครับวันนี้จะพามาดูของดีของเด็ดกับเจ้า Pajero GT Plus นะครับกับการแต่งในเรื่องตัวที่เป็น Elite นั่นเองนะครับเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆผมจะพาไปดูในคลิปนี้เลยครับแล้วครับเดี๋ยวมาเริ่มที่ด้านหน้านะครับว่ามีอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวขอแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจะเป็นตัวรุ่น GT Plus เอามาแต่งเป็นในตัว Elite นะครับฉะนั้นมันจะเป็นในเรื่องตัวเนี้ยสีขาวมันจะเพิ่ม 15,000นะครับการแต่งด้านหน้าที่เห็นนะครับก็คือในเรื่องตัวรถมันเป็นสีขาวเราติดในเรื่องตัวโลโก้ฝากระโปรงด้านหน้าที่เป็นสีดำให้เพื่อให้มันตัดมีมิติตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับตัวกระจังหน้าเราก็ทำในเรื่องการ wrap สติกเกอร์เข้าไปให้นะครับแล้วก็ในเรื่องคิ้วตัว C ของเดิมตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับเราติดในเรื่องตัวชิ้นครอบเข้าไปให้นะครับเพื่อให้มันดูโดดเด่นมีมิติเข้ากับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของตัวในตัว Sport Rider M นะครับหรือว่าใครชอบรุ่นไหนแบรนด์ไหนก็ส่งรูปกันมาได้ครับผมมาที่ตัวด้านข้างนะครับก็คือในเรื่องตัวนี้เรามีการทำในเรื่องตัวล้อแม็กทำสีให้เป็นสีดำนะครับของเดิมมันจะเป็นสีเงินนะคะอันนี้เราทำสีให้นะครับแล้วก็มีในเรื่องตัวคิ้วซุ้มล้อตรงรุ่นมาให้ด้วยนะครับกระจกมองข้างเราก็ทำ wrap ติดสติกเกอร์สีดำมาให้แล้วก็ในเรื่องตัวหลังคาเนี่ยเราทำ wrap ครึ่งคันให้ด้วยครับผมขยับมาด้านข้างนะครับสิ่งที่อยากพามาดูและอยากแนะนำก็คือในเรื่องตัวนี้ครับ ชุดแต่งด้านข้างมีกาบประตูด้านข้างให้ด้วยนะครับมีในเรื่องตัวมือจับทำสีดำให้นะครับเบ้ารองมือจับนะครับตรงรุ่นนะฮะคิ้วกันสาดตรงรุ่นนะครับแล้วก็ในเรื่องตัว rack หลังคาเราก็ทำสีดำให้ด้วยครับผมมาที่ด้านท้ายนะครับความหล่อความเหลาไม่แพ้กันก็คือในเรื่องตัวชุดแต่งด้านท้ายที่เป็นของตัวไรเดอร์นะครับอย่างที่บอกนะครับด้านท้ายเนี่ยเรามีหลายแบบหลายทรงให้เลือกนะครับชอบท่อใบไม้ชอบท่อกลมคู่ท่อกลมเหลี่ยมก็บอกกันได้นะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นครอบตัวด้านท้ายของตัวประตูท้ายไฟฟ้าเข้าไปนะครับมีอักษรคำว่า Pajero เข้าไปอีกนะครับสปอยเลอร์ของเดิมตัวนี้เป็นสีขาวนะครับผมก็ทำในเรื่อง wrap สติกเกอร์ให้เป็นสีดำให้ด้วยครับเอาละครับวันนี้เป็นไงบ้างหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับกับการที่โอพาไปดู Pajero GT Plus แต่งเป็นในรุ่นตัว Elite นะครับกับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับดาวเริ่มต้นที่ 49,900 นะครับได้ของแต่งตามในคลิปนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับโทรหาโอได้ที่เบอร์พระราม2ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครต้องการทักคุยรายละเอียดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับที่โอแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างวันนี้ก็คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลากันไปเพียงเท่านี้ติดตามในคลิปหน้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ